สวัสดีทุกท่านที่กำลังติดตามรับชมกลับบ้านเก่า Gaming นะครับ วันนี้เราจะมาเล่าเนื้อเรื่องหลักเมือง Fontaine กันนะครับ เริ่มต้นด้วยฉากบอกลาเดชาและเมืองซูเมนนะครับ แล้วเราก็จะสังเกตเห็นว่า ระหว่างคุยกันก็จะมีชาว Fontaine นั้นแอบฟังอยู่หนึ่งคนนะ และในที่สุดเมื่อเราเดินทางมาถึงชายแดนและได้เห็นดินแดนเหนือน้ำตกสุดอลังการนะครับ เราจะสังเกตเห็นว่า ชาวเมือง Fontaine นั้นชอบความบันเทิงมาก แม้แต่การตัดสินคดีก็ยังมองเป็นเรื่องสนุกนะครับ โดยที่ไม่ได้สนใจความเป็นจริงอะไรเลยนะ โดยพวกเขาเชื่อมั่นในตาชั่งแห่งความยุติธรรมมากว่า มันจะใช้ตัดสินทุกอย่างได้ถูกต้องแน่นอนนะ เพราะฉะนั้นการตัดสินคดีนะครับ จึงเป็นการทำแค่เล่นๆทำแค่สนุกเหมือนเป็นการแสดงนะครับ เออสุดท้าย แล้วตาชั่งก็จะบอกว่าใครผิดใครไม่ผิดอยู่ดีนะครับ ซึ่งเราก็จะได้พบกับลินเน็ตนะ ซึ่งเล่าว่าเดิมทีบ้านของเธอนั้นก็อยู่ใต้ทะเลสาบรอบๆ Fontaine นี่แหละนะครับ แต่ต่อมาเนี่ยมันก็โดนน้ำท่วมนะจนกลายเป็นทะเลขนาดใหญ่แบบนี้นะทุกคนนะ และเธอก็พูดเปรยถึงบทประพันธ์ว่า ทะเลจะกลืนกินความทรงจำและจะกลายเป็นตัวเราในที่สุดนะครับหลังจากนั้นเนี่ย
自我介绍一下，我是Lyney，
ลินนี่ก็เดินเข้ามาทักนะและทำอะไรแปลกๆกับที่มือและหลังของไพมอนนะครับ
她是我的妹妹
เราก็เลย
海蒙。
ขอให้ลินนี่นะครับไปส่งที่โรงละครนะจะได้เจอเทพน้ำเลยลินนี่ก็บอกว่าได้แต่ว่าเขามีธุระต้องไปทำก่อนนะ ต้องรอเขาก่อนแป๊บหนึ่งนะครับ แต่ไม่ทันไรนะ ทหารเสือราชินีก็พากันมาตั้งแถวอย่างเท่นะครับเออที่หน้าท่าเรือ แล้วเทพน้ำก็ปรากฏตัวขึ้นนะครับ พร้อมกับบทเปิดตัวอันยิ่งใหญ่อลังการนะโฟสตรอนะเขาแนะนำตัวเองในแบบตัวละครอันสุดเวอร์วังอลังการนะครับ ที่แท้เมือง Fontaine นั้น ก็ได้ส่งสายลับไปแอบแฝงนะครับไปอยู่ทั่วแต้แวดเลยนะเออทำให้เขารู้ว่าเรากำลังเดินทางมาที่ Fontaine นะครับ เธอก็เลยมาดักข่มเรานะ เรียกว่ามาดักข่มเออมาตบเด็กโชว์เอ่อชาวเมืองนะครับ เพื่อเรียกเรตติ้งนะ แต่ว่าตัวเอกนั้นกลับไม่กลัวเลยนะพร้อมสู้นะพร้อม fight ตลอดเวลาทำให้เอ่อโฟสลอนั้นเหวอไปเลยนะครับ ก่อนที่เธอนั้นจะคิดหาวิธีจัดการกับตัวเอกได้โดยเอ่อมีข้อหาข้อหนึ่งนะเออบอกว่าการปล่อยโดรนไพมอนบินโดยไม่ได้รับอนุญาตเป็นสิ่งที่ผิดกฎหมายนะครับ แต่ว่าลินนี่นั้นก็มาช่วยเราไว้ได้โดยการแสดงเชือกนะครับที่มัดจากแขนตัวเอกไปที่ไพมอนครับแล้วบอกว่าไอเนี่ยมันคือลูกโป่งนะเออมันแบบมีการผูกมัดไว้อย่างดีนะครับไม่ล่องลอยไปไหนนะทำให้เทพน้ำนั้นต้องรามือไปในที่สุดนะครับทำให้เราเห็นได้ว่าเมืองเนี้ยอิทธิพลนะครับ จะขึ้นอยู่กับชื่อเสียงและความเด่นดังนะเพราะฉะนั้นเทพน้ำนี่ก็จะทำตัวเหมือนกับว่าแสดงละครอยู่ตลอดเวลาครับว่าตัวเองนั้นเจ๋งนะอะไรอย่างเงี้ยนะครับเออเพื่อเรียกเรตติ้งอยู่ตลอดเวลานะที่นี่นะครับโฟสลอนั้นเป็นเน็ตไอดอลที่ดังที่สุดของเมืองนะแล้วก็มีแฟนคลับเยอะมากนะครับการจะเข้าพบเธอนั้น
没有案件需要公开审理的时候，歌剧院会承办各种各样的表演。在枫丹，
เรียกได้ว่าไม่มีคิวให้พบเลยนะเพราะว่าแบบ
审判与演出的边界本来就有些模糊。
ดาราดังไงคิวแน่นคิวแน่น
说到这里，
Lyney นั้นก็ชวนเราไปดูมายากลที่โรงละครนะครับเออแต่ว่าก่อนจะไปก็ต้องเก็บวัสดุดิบเอ่อวัตวัตถุดิบนะครับเพื่อจะทำกระเป๋ามายากลก่อนนะกระเป๋ามายากลนั้นนะครับสามารถใส่ของได้เยอะแยะนะครับเออมากมายกว่ากระเป๋าธรรมดาทั่วไปนะ
竟然机缘巧合，旅行者开开门，我能否邀请你们这两位新朋友来观看我的演出呢？顺帮我一起把你们放给这里的民众。啊，
Lyney ก็จะเอาไปแจกให้ชาวบ้านครับเพราะว่ามันก็มีชาวบ้านบางคนที่อยากจะอพยพไปจากฟอนเทนนะนะ
您说要这种东西做什么？关于这个，之前你问过我关于预言的事吧？
เออเพื่อความปลอดภัยนะครับตอนอพยพนี่ก็จะได้แบบขนของได้สะดวกนะครับถ้าหากว่ามีกระเป๋ามายากลพวกนี้นะ
现在我就先为你讲清楚。不知是从什么时候开始，枫丹一直流传着这样一个预言：
ก็เลยพูดถึงคำทำนายนะครับที่ว่าชาวฟอนเทนนั้นทุกคนนั้นเกิดมาพร้อมกับบาปนะครับวันหนึ่งน้ำทะเลก็จะท่วมสูงขึ้นนะครับผู้คนนั้นก็จะจมนะครับแล้วก็ละลายหายไปเหลือเพียงแค่เทพน้ำเท่านั้นนะครับที่นั่งร้องไห้อยู่บนบัลลังก์นะและบาปของฟอนเทนก็ถึงจะหมดสิ้นนะครับที่แรกคนก็ไม่ได้สนใจคำทำนายอะไรพวกนี้หรอกนะครับเออแต่หลายปีที่ผ่านมาเนี่ยน้ำมันก็สูงขึ้นสูงขึ้นเรื่อยๆนะ Lyney เองเนี่ยเขาก็อยากให้ชาวบ้านอพยพออกไปครับก็เลยพยายามจะทำไอ้กระเป๋ามายากลนี้ไปแจกจ่ายเนาะระหว่างนั้นนะครับ
所有的枫丹人一出生便带着罪孽，无论这里的国度枫丹再怎么进行审判，都无法消遣。直到某一天，枫丹的海平面会开始上升，恢复陷落的荣耀逐渐被海水淹没，最终，所有人都会永久变成海，只剩下水神自己在神座上哭泣，
เราก็ได้เจอกับหัวขโมยคนหนึ่งที่กำลังล้วงกระเป๋าชาวบ้านอยู่
就是那边的少年。啊，那个少女可能……
เราก็เลยไปพยายามไปดักจับนะครับแต่ว่าหัวขโมยนั้นกลับรู้ทันนะแล้วก็หนีไปได้นะครับ
啊，就是那个人。
เออในระหว่างที่เรากำลังจะนั่งเรือเข้าเมืองก็ได้เจอกับชาลอตครับชาลอตก็เลยเล่าเรื่องคดีดังประจำเมืองให้เราฟังนะครับก็คือคดี
没错，
การหายตัวไปของหญิงสาวนะครับเออเป็นคดีที่แบบ
我一提起这个，就感觉枫丹最适合也是最具话题性的新闻了。
ยังไม่สามารถหาตัวคนร้ายได้เลยนะเป็นคดีที่ปิดไม่ลงนะครับเมื่อเรามาถึงบ้านลินนี่นะครับก็ได้เจอกับเฟอร์มิเนตน้องเล็กนะครับประจำบ้านเฟอร์มิเนตนั้นได้ไปเก็บดอกมาแล้วนะครับเออแต่ด้วยความที่
不过当年少女连环失踪案告破的时候，第一个完成新闻稿。哦，这样啊。嗯，不过父亲回来了，大家还是吃起来吧。
เขาเป็นคนเข้าสังคมไม่เก่งอะนะเออลินนี่บอกให้เอาวัตถุดิบไปส่งหน่อยอะไรเงี้ยแต่ว่า
哦，二位，这是我的寄托，也确实新传了很多，
เราดูแล้วเขาแบบอึดอัดนะครับเราก็เลยแบบโดนลินนี่ใช้ให้ไปส่งที่ร้านตีเหล็กแทนนะครับแต่ว่าจู่ๆฝนก็ตกนะลินนี่ก็บอกว่าวันไหนมีการพิพากษาฝนมันมักจะตกทุกทีเลยนะครับเฟอร์มิเนตก็บอกว่าเขาเชื่อในตำนานที่ว่าเวลาฝนตกนะมันตกเพราะว่ามังกรร้องไห้ครับเออเขาบอกว่าแม่เขาสอนว่าถ้าฝนตกเนี่ยให้ตะโกนบอกมังกรว่าอย่าร้องไห้อะไรแบบเนี้ยเออเพราะว่าฝนมันคือน้ำตาของมังกรวารีนะครับเมื่อเราไปที่ร้านตีเหล็กนะก็ปรากฏว่า
正要给你。还会雨天出去玩耍吗？去喽，水龙，别动啊！
เอ่อมีคนเก็บเงินกู้ครับมาเก็บเงินร้านตีเหล็กพอดีนะในขณะเดียวกันครับคนเก็บเงิน
我至少要先赎回来五成，不，七成。忙着收债之前，
เอ่อของธนาคารก็มาเก็บไอ้พวกเงินกู้นะครับนั่นก็คือโคชิดะนั่นแหละนะครับ
要不要先好好把自家的账算清楚？你们卡布里埃商会跟我们北国银行抢业务就算了，
เออมาเก็บเงินกู้กันเป็นทอดๆนะ เออพอคุยกันไปคุยกันมาก็มีเรื่องกันจนได้ครับก็เกิดการเตะต่อยกันขึ้นมานะครับแต่ในระหว่างนั้นนะครับ
你搞的是什么来头？抢的也太过分了
vision ของโคชิดะมันก็หยุดทำงานเฉยๆเลยนะอืมโคชิดะก็บอกว่าช่วงเนี้ยบางอย่างในตัวของเขามันก็กระสับกระส่ายครับเออบางทีเขาก็จะรู้สึกแบบหดหู่มากๆนะครับอืมมันก็เลยอาจจะเป็นด้วยเหตุนี้นะตัว vision ของโคชิดะมันก็เลยไม่ทำงานครับเออเขาก็เลยเล่าให้ฟังว่าตอนที่เขาอายุสิบสี่เนี่ยเขาได้ตกลงไปในนรกอะนะทุกคนนะแล้วเขาก็ได้พบกับอ่าสเกิร์กนะครับอาจารย์ของเขานะจนได้เรียนวิชาต่อสู้มานะครับที่สเกิร์กนั้น
但我猜测，和我刚坠入深渊时做的那场梦一样，梦里是无边。
รับโคชิดะเป็นศิษย์นะครับก็เพราะว่าเขาบอกว่าในตัวของโคชิดะนั้นมีบางสิ่งอยู่ครับเออและในตอนนั้นเนี่ยโคชิดะได้ปลุกมันตื่นขึ้นมาได้นะครับโคชิดะก็เลยเดาว่ามันคงเกี่ยวกับนิมิตที่เขาเห็นตอนที่เขาตกลงไปในนรกใหม่ๆนะเขาก็จะเห็นภาพว่าตัวเองกำลังจมอยู่ในท้องทะเลที่ แบบไร้ที่สิ้นสุดนะครับทุกคนครับเออเป็นแบบห้วงทะเลลึกทั้งแปดอะไรอย่างเงี้ยและข้างหน้าของเขานั่นก็คือปลาวาฬยักษ์ครับเขาก็เริ่มหายใจไม่ออกนะจนถึงทุกวันนี้เขายังตามหาสถานที่นั้นนะครับที่เขาตกลงไปยังไม่เจอเลยนะไม่เจอแม้แต่เบาะแสนะครับเออที่เขามาที่นี่เนี่ยเพราะว่าเขาอารมณ์ไม่ค่อยดีนี่แหละเขาหดหู่อะไรเงี้ยเขาก็เลยแบบอยากจะมาระบายอารมณ์นะครับแล้วเขาก็ได้ยินว่าเอ่อที่เมืองฟอนเทนเนี่ยมันมีกฎพิเศษอยู่กฎหนึ่งนะครับถ้าใครเนี่ยถ้าหากถูกกล่าวหาโทษนะถ้าคุณไม่คิดจะขึ้นศาลนะครับคุณสามารถเลือกที่จะต่อสู้นะครับกับตัวแทนของรัฐบาลได้ซึ่งตัวแทนของรัฐบาลนั้นเก่งมากครับทุกคนครับเออใครชนะได้ก็จะแบบพ้นโทษทันทีอะไรเงี้ยเขาก็อยากจะหวดนะครับเออเขาก็เลยแบบมาที่นี่นะโดยเฉพาะแบบกับคอรินนะทุกคนนะเออเขาบอกเขาอยากสู้กับคอรินมากนะครับ แล้วเขาก็เอา vision เขาทิ้งไว้ที่เรานะก็บอกว่า เออมันแบบมันกวนใจเขานะครับเออเขาก็เลยแบบเอา vision ทิ้งไว้ที่เราแล้วก็เขาก็จากไปนะวันต่อมานะครับไพมอนก็ได้อ่านหนังสือนิยายสืบสวนจนติดใจเลยนะครับแล้วก็เราก็เลยพากันเดินทางไปที่โรงละครนะเมื่อเราเห็นผู้ศักดิ์สิทธิ์นะครับก็มีคู่รักมาขอพรเต็มไปหมดเลยนะครับเออแต่ว่าระหว่างนั้นเราก็ได้ยินเสียงเรียกบอเชอบอเชอบอเชอ เออตัวเอกมันก็หลอนไปนะครับลิเนตก็มาก็มาดักเจอเรานะครับก็บอกว่าน้ำพุแห่งลูซีนะครับเป็นจุดที่รวบรวมสายน้ำทั้งหมดของฟอนเทนนะครับน้ำตาทุกหยดจึงไหลมารวมกันที่นี่นะอืมคนเรานี่จะมีน้ำตาตอนไหนนะครับก็คือตอนที่เรามีอารมณ์แบบ สูงสุดนะไม่ว่าจะดีใจเสียใจอะไรใช่ไหมเออเพราะฉะนั้นเนี่ยน้ำพุเนี่ยมันจึงรวบรวมความรู้สึกต่างๆมากมายไว้ในนี้นะครับคนที่สัมผัส ธาตุน้ำได้นะครับ ก็จะสามารถสัมผัสถึงความรู้สึกเหล่านั้นได้นั่นเองนะลินดี้ก็มารอต้อนรับเราด้วยนะครับก็เตรียมที่นั่งในการชมไว้ให้เรานะครับพอเราก็ไปนั่งก็พบว่าตัวเองได้นั่งติดกับนิวิเลตนะครับเออซึ่งเป็นหัวหน้าคณะลูกขุนแห่งศาลฟอนเทนนะครับจะเห็นได้ว่าโอ้นิวิเลตน่าจะเป็นแบบพวกไร้อารมณ์อ่ะเอออยู่ใกล้แล้วแบบขนลุกเลยนะครับเออบอกว่าตึงนะเออแบบบรรยากาศมาคุมากนะครับแต่ถึงกระนั้นนะนิวิเลตก็ได้แบบมาสะกิดบอกเราหน่อยว่าเอ่อตอนนี้เอ่อมีคนกำลังเต้ท่ารอให้พวกเราสังเกตดูอยู่นะเออรีบๆหันไปดูเดี๋ยวไม่งั้นเดี๋ยวเธอจะน้อยใจนะครับก็ปรากฏว่าโฟสรอก็กำลังนั่งเต้ท่าเท่อยู่ข้างบนบัลลังก์ข้างบนนะแหมเออแล้วบอกว่าเออเนี่ยเห็นแล้วก็พอละในแค่นี้เดี๋ยวหล่อนก็พอใจแล้วอะไรอย่างนี้นะโอ้โหเรียกว่าขายเจ้านายกันสุดๆนะครับ
魔术师的看家本领
สิ่งที่นักมายากลถนัดที่สุดเนี่ยก็คือการเสกของที่มีให้หายไปและเสกของที่ไม่มีให้โผล่มานะ
就是从有到无，从无到有，又由此衍生出万千变化。
จากนั้นก็พลิกแพลงเป็นอีกหมื่นพันอย่าง ดูนะครับทุกคนดูนะในหมวกไม่มีอะไรนะครับ ทาดาน โอ้ ดูสิทุกคน เฮ้อ
现在的观众可不得了，
ผู้ชมในตอนนี้เอาใจยากน่าดูนะ
这些传统的魔术
มายากล พื้นๆพวกนี้เนี่ย
早就看腻了。我要怎么样才能证明我的独一无二、
ดึงดูดพวกเขาไม่ได้แล้วผมต้องทำยังไงให้มันพิเศษขึ้นมาเนี่ย
卓越不凡呢？
ผมเตรียมโจทย์ยากมากๆมาอันหนึ่งด้วยล่ะ
我准备了一道难题。在众目睽睽之下，
ต่อหน้าต่อตาทุกท่านเนี่ย
在这水牢之内，
ภายในกล่องน้ำนี้ผมจะเสกให้น้องสาวของผมนั้น
我要让我的妹妹凭空消失。
หายวับไปกับตา
其实并不困难，
มันก็ไม่ได้ยากอะไรหรอกนะแค่เสกให้คนกลายเป็นฟองอากาศเนี่ย
只要把人变成泡泡，再让他从水箱上飘出来。
แล้วให้เธอลอยออกไปจากปล่อง
哎呀，
โอ้โอ
不是让他们好好检查道具吗？
บอกแล้วว่าให้ตรวจสอบอุปกรณ์ดีๆไม่ใช่หรือไงเนี่ย
封上了盖子，
โอ้ถ้าปิดฝาแน่นแบบนี้เนี่ย
就连空气都出不来。
เสกให้เป็นอากาศก็ยังออกมาไม่ได้แล้วนั่นน่ะ
如果是初学者，肯定早就手忙脚乱了。
เอ๊ะแต่ถ้าเป็นคนอื่นคงจะตกใจสินะ
幸好台上的是我，
<laughs> โชคดีเนี่ยที่คนบนเวทีนี้ก็คือผม
索性就让各位见识一下真本事吧。
ผมจะแสดงความสามารถที่แท้จริงให้ทุกคนดู
林尼特，
ลิเนต
你还在吗？
อยู่หรือเปล่าเนี่ย
别去太远，
อย่าอยู่ห่างเกินไปล่ะถ้าเวทมนต์
魔力用完就要穿帮了。
หมดด้วยความแตกแน่ฉันกลับมาแล้ว
我回来了。
ทาดา ขอบคุณครับทุกท่านขอบคุณครับ และเพื่อให้การแสดงตื่นเต้นขึ้นนะครับลินนี่ก็ได้สุ่มเอาผู้ชมมาคนหนึ่งนะมาร่วมการแสดงครับแล้วเขาจะเสกให้ผู้ชมคนนั้นสลับที่กับเขาในกล่องเวทมนต์นะ
它的结果完全随机，就连我都不知道这个好运会送到谁的面前。那么，我这就开始喽。我看看，
ได้ดูสิ
哦，
โอ้ผู้ชมหมายเลขสามแถวที่เจ็ด
是第七排第三号的观众，
ขอแสดงความยินดีด้วยครับ
恭喜！来来来，
มาครับผู้ช่วยของผมรอพาคุณเข้าไปในตู้แล้วนะ
请我的同伴将他带到魔术箱的旁边吧。
不好意思啊，
ต้องขออภัยด้วยนะครับพื้นที่ในตู้นั้นมันอาจจะแคบไปหน่อยนะแต่เราเตรียมทุกอย่างไว้เพื่อคุณแล้วหวังว่า
箱子里的空间有点小，但我们为你做了精心的布置，希望能缓解你的紧张感。
ความตึงเครียดของคุณนั้นจะหมดไปนะ
你什么都不需要做，就算产生了某些奇妙的体验，
คุณน่ะไม่จำเป็นต้องทำอะไรเลยนะ
也千万不要出来哦。
ถ้าเจออะไรแปลกๆ
魔术被中断的话，
ก็อย่าร้องมาเชียวเพราะว่าถ้าถูกขัดจังหวะแล้วก็คุณอาจจะไปโผล่ที่คุก
我们也不知道你会出现在什么地方，说不定会是梅洛彼得岛。
เมโรพายก็ได้นะ
呃，呃，准备差不多完成了。
ใกล้เตรียมตัวเสร็จแล้วล่ะ โอ้
哎呀，
อยากจะสลับที่สองคนมันก็ยากเหมือนกันนะเนี่ย
想交换两个人，还真是个大工程。
ถึงผมจะเป็นนักมายากลผู้เก่งกาจแต่ก็ไม่อาจจะรับประกันได้ว่าจะเสร็จในครั้งแรกนะ
即便是我这样熟练的魔术师，也不能保证一次就成功。喂喂喂，
เอ้ย
我在后面吗？
เจออีกกล่องแล้ว เหมือนกันเปียบเลย
箱子里面完全一样，
ทำไมมองอะไรไม่เห็นเลยเนี่ย
看不出来。
เฮ้ย
什么？
ผิดกล่องนี่หว่า
又失败了？
โอ้ยไหนลองใหม่อีกทีสิ
我再试试。你们等等我呀！
พวกคุณ นับรอผมด้วยสิ
真是的。
เอ้า เอ้ยอย่าแล้วเอ้ยไม่นับไม่นับนะรอบนี้ไม่นับ
算了算了，这次不算。
ทาดาน เกิดอะไรขึ้นเนี่ย ในระหว่างการแสดงก็เกิดเหตุไม่คาดฝันขึ้นครับ คุกน้ำแล้วก็ได้หล่นลงมาทับกล่องทำให้ผู้ช่วยที่อยู่ข้างในเสียชีวิตนะทุกคนนะนิวเลตก็เลยสั่งเจ้าหน้าที่เข้าควบคุมโรงละครทันทีนะครับ เออ แถมหญิงสาวนะครับที่เข้าร่วมการแสดงนั้นก็หายตัวไปอย่างลึกลับนะ คล้ายๆกับคดีการหายไปอย่างลึกลับของหญิงสาวนะครับ เชื่อกันว่าต้องเกี่ยวข้องกันแน่ๆนะทันใดนั้นนะครับ โฟสรอนะครับ เออ ก็เล่นใหญ่นะ เออ แบบโชว์ความเก่านะครับ เผลอพูดออกมาว่า นี่น่าจะเป็นฆาตกรรมแน่ๆ โดยทั้งหมดนั้น Lyney เป็นคนวางแผนนะ เออ นิวเลตก็เลยแบบพยายามจะเตือนสติโฟสลอไว้ว่า เธอต้องการจะฟ้อง Lyney เหรอ เออ พูดออกมาอย่างเงี้ยเธอต้องการจะฟ้อง Lyney เหรอ นะครับ โฟสลอก็เหวอไปนิดนึงครับ แต่ว่าไหนๆมันก็เลยตามเลยแล้วนะเพื่อไม่ให้ขายหน้านะครับ เธอก็เลยบอกเลยว่าฟ้อง Lyney ครับ เออ เป็นว่า Lyney นั้นเป็นผู้ต้องหานะครับ คดีหญิงสาวหายตัวไปนะ แล้วก็ยังท้านักเดินทางด้วยนะครับ ว่าให้มาเป็นทนายของ Lyney ดิ เออ จะได้แบบ มาประชันกันอีกรอบนึงนะครับตั้งใจจะหักหน้าเราแหละว่างั้นเถอะนะครับทุกคนครับนิวบูลเลตก็เลยอธิบายกฎหมายของเมืองฟอนเทนนะครับก็บอกว่าเราก็
审判将在一天后于歌剧院举行，双方可以借由调查事件寻找真相。
สืบพยานกันนะไต่สวนกันนะครับพอจบแล้วนิวบูลเลตก็จะสรุปการไต่สวนนะครับสุดท้าย
Lyney 与他的魔术团作为当事人，全都需要留在歌剧院。
ตาชั่งแห่งความยุติธรรมก็จะตัดสินผลการไต่สวนนะครับแล้วก็จะถือว่าเป็นที่สิ้นสุดนะยึดตามตาชั่งนะครับไพมอนก็เลยเอาแว่น
剩下的观众可以在警备队确认后有序离开。
可能的事不可能发生，
นักสืบนะที่แอบซื้อมาตอนยืนอ่านนิยายอยู่เนี่ยเอามาใส่นะครับสวมบทเป็นนักสืบเลยทีเดียวแล้วเราก็เริ่มตรวจสอบหาหลักฐานนะครับเนเวียที่เห็นเหตุการณ์ก็ยื่นมือเข้ามาเสือกนะครับเออเข้ามาช่วยครับเออเข้ามาช่วยเราเพราะว่า
发生了那一定就有可能。我们在场只要纠察科的时候，你应该不可能没听说过慈眉会吧？调解纠纷，提供答复，解决难题，
คดีหญิงสาวที่หายไปเขาบอกว่ามันเกี่ยวข้องกับครอบครัวของเธอนะแล้วเธอแบบสนใจคดีนี้มากนะครับระหว่างนั้น
面面俱到、完完全全的民间组织，慈眉会。
Lyney นะครับก็เลยได้เผยกลนะครับที่ต้องเอ่อการแสดงนะครับว่าจริงๆแล้วกล่องทั้งสองอ่ะมันมีกล่องลับซ่อนอยู่นะครับด้านในนะเออเพราะว่ามันเป็นกล่องซ้อนกล่องครับเออเป็นกล่องใหญ่แล้วก็กล่องเล็กซ้อนกันอยู่นะทุกคนแล้วก็ข้างล่างเองเนี่ยมันก็มีปล่องอยู่ใต้กล่องด้วยนะครับถึงเวลาเนี่ย
哈哈，看到这个空间，我想你们就已经明白一大半了。两个魔术箱所在的地方，正好就在隧道两端的入口上方。看到这里的平板车了吗？当有幸运观众的箱子，
เขาก็แค่แบบถอดกล่องข้างในนะแล้วก็เอากล่องข้างในเคลื่อนไปตามรางสลับกันครับทุกคนครับแล้วก็ยัดกลับไปนะครับเออตัวของ
会用这个平板车送到对面。这个车是能够升降的，摆面还可以旋转，
ผู้ร่วมการแสดงก็จะไม่รู้ตัวหรอกนะครับว่าโดนย้ายที่นะครับเพราะว่า
保证相反方向正。我明白了，
ระหว่างที่เคลื่อนที่ไปนั้นนะครับทุกคนครับเขาก็จะอยู่ในกล่องมืดๆอ่ะเออแล้วก็รู้แค่ว่าตัวเองกำลัง
这就是双层箱的作用。没错，内层的箱子在装进观众之后就会降下来，
เอ่อเคลื่อนที่ไปนะครับส่วนที่เราเห็นลินนี่โผล่ออกมาแวบหนึ่งก่อนที่จะสลับกล่องนั้นก็จริงๆแล้วก็คือลินเน็ตครับเออเพราะว่าสองคนเนี่ย
随着平板车移动。外层箱还留在舞台上，没有任何变动。原来是这么一回事啊！
มันเป็นฝาแฝดกันครับเออเพราะฉะนั้นเนี่ยจับแต่งตัวนิดนึงก็คนก็ดูไม่ออกแล้วนะเราก็ไปตรวจสอบนะครับเราก็จะเจอเชือกมัดที่ขาดเพราะถูกดัดแปลงมาเป็นพิเศษนะครับมีแจกันนะครับแตกแล้วก็น้ำเลอะนะครับแล้วมีชุดของเหยื่อตกอยู่นะครับมีตะขออันนึงนะครับแล้วก็
箱子降下之后，平板车就会靠这里的装置储存一些能量，用于完成剩下的步骤。这个就是被附上的魔箱的上绳子就接这是什么地方？
人可以通过。
จะเจอปล่องระบายอากาศข้างล่างด้วยนะครับแล้วเครื่องสุ่มตัวเลขนั้นก็ยังโดนล็อกเลขไว้อีกนะเออให้เลือกเฉพาะเป้าหมายด้วยนะครับว่า
啊？难道说犯人就是从这里离开的吗？这样也没有其他出口了吧？
จะกดกี่ครั้งอ่ะมันก็ออกมาเป็นผู้หญิงคนนั้นนะครับเออเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจึงแบบมันเป็นคดีที่ต้องมีการวางแผนไว้แน่ๆนะครับระหว่างนั้นเนี่ยทั้งหมดก็ทำขนมกินกันครับแต่ว่ากินกันไปกินกันมาก็ปรากฏว่าขนมหายไปสองชิ้นนะนาเวียก็บอกว่า
有道理，那也就这么些。好香，跑的时候就很香了。不过我还以为这烤点心的时候
ไพมอนขโมยกินไปแน่ๆไพมอนก็ปฏิเสธนะครับบอกไม่ได้กินนะนะครับ
一定什么都没有人，就像让他们到处丢东西一样。
เออแต่ว่านาเวียก็แบบปักใจเชื่อเลยว่าไพมอนกินนะครับแต่ว่า
那么 Lyney 先生，我可以认为你不是一开始
เมื่อการพิจารณาคดีเริ่มขึ้นครับโฟสรอก็เริ่มกล่าว
你就跑到观众席侧的魔术箱里藏了起来。
因为你要掳走海尔希，杀死海瑞，
หาลินนี่นะว่าเป็นผู้ที่ลักพาตัวหญิงสาวทั้งหมดนะครับแล้วก็ฆ่าผู้ช่วย
为什么一直留在箱子之中，甚至很长时间
ที่ในอุโมงค์นะครับแล้วก็ถามลินนี่ว่าได้ยินเสียงอะไรไหมตอนที่แสดงนะครับลินนี่ก็บอกว่า
都伏在地毯之内？可是在倒数到三十多秒的时候，
ก็ไม่ได้ยินนะครับก็ได้ยินเสียงตบมืออะไรเงี้ยเออทำให้รู้เลยครับว่าลินนี่นั้นไม่ได้อยู่ในกล่องนะเพราะตอนที่เขาแสดงอยู่มันมีเสียงปั้งขึ้นมานะครับเออดังๆนะซึ่ง
会场明明传来了一声闷响。这不对啊！其实是壁炉之家的人，
ทุกคนในโรงละครนั้นได้ยินกันหมดครับแต่ว่าลินนี่กลับไม่ได้ยินนะแถมโฟสลอเนี่ยก็ยังเปิดเผยตัวตนของลินนี่อีกว่าจริงๆแล้วลินนี่นั้นเป็นฟาตุยครับทุกคนครับโอ้นักเดินทางนี่ถึงกับเหวอหน้าซีดเลยนะครับแล้วก็เลยแบบขอเวลานอกนะเรียกลินนี่ออกมาด่าครับ
没错吧？壁炉之家，这
เออลินดี้ก็เลยสารภาพว่าจริงๆแล้วเนี่ยเพื่อที่จะหยุดคำพยากรณ์ให้ได้เขาก็เลยต้องการทราบว่า
没想到这都被水神大人挖出来了，这下尴尬了。
เออตาชั่งนั้นมันทำงานยังไงนะอืมการแสดงนะครับที่จัดขึ้นมานั้นก็เพื่อเป็นฉากหน้าครับในเวลาที่เขาแสดงอยู่เนี่ยเขาได้ออกจากกล่องแล้วก็ไปปฏิบัติภารกิจครับเขาได้ขุดอุโมงค์จาก
名侦探派蒙有话要说。在倒计时开始林尼确实就进入了地下但他马上就从通风口前往了科技地下室，
ท่อระบายอากาศไปสู่ห้องแกนกลางของตาชั่งนะแต่พอเข้าไปใกล้แกนกลางเขาก็ได้ยินเสียงคนพูดกับเขาครับเออ
也就是战争路数机地下核心的位置。他之后，他在无人的房间里竟然听到了说话的声音。
เขาก็เลยแบบตกใจนะครับเออกลัวแบบความจะแตกเขาก็เลยรีบมุดกลับออกมาจากอุโมงค์ซะก่อนนะครับแต่ออกมาเขาก็เห็นเจกันแตกกับเห็นชุดที่หล่นอยู่นะครับแต่ว่าด้วยที่มันไม่มีเวลาแล้วเขาต้องกลับไปแสดงต่อเขาไม่ได้ทัดคิดอะไรนะครับเออมันก็เลยเกิดเหตุการณ์ดังกล่าวขึ้นนะเมื่อกลับมาสู่การไต่สวนนะครับเราก็ได้บอกความจริงนะครับว่าลินนี่นั้นเข้าไปอยู่ใน
他接过电话，决定不再逗留，直接返回。回到地道里，犯罪现场已经形成了。为了顺利完成魔术，林尼并没有多做停留。他返回地面，意外发生。那样的话，估计考威尔没有抢救地道，
ห้องแกนกลางเลยไม่ได้ยินเสียงนะครับเพราะหากว่าถ้าการฆ่าผู้ช่วยเนี่ยเป็นอุบัติเหตุเพราะว่าอยู่ดีผู้ช่วยมันเดินลงมา
林尼的故不需要杀神的。按照你说的案件真相，林尼只是要绑架少女来补充热食用的，
เหมือนกับที่โฟสลอบอกไว้จริงๆเนี่ยเชือกนะครับมันก็ไม่เห็นจำเป็นจะต้องเตรียมมาครับแต่ว่านี่มีการเตรียมเชือกนะครับที่จะทำให้ตัวของ
没有必要在舞台上杀人呀。确实，对对对，就是这样。<laughs> 不愧是我的搭档，
คุกน้ำนั้นหล่นลงมานะครับแสดงว่ามันต้องเตรียมการไว้ล่วงหน้านะครับเออเพราะฉะนั้นเนี่ย
骑士终于抓回来了。就算你大胆否定我的推断，
ถ้าอยากจะฆ่ามันก็ต้องวางแผนฆ่าแต่บอกว่าเป็นอุบัติเหตุมันก็ไม่ใช่ครับแต่ว่าถ้าเป็นการแสดงปกติทั่วไปผู้ช่วยมันก็ไม่เข้าไปข้างล่างอยู่แล้วนะครับเออเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะไม่มีการปะทะกันอยู่แล้วครับ
可又有什么证据证明你是对的？怎么了？如果他全程在魔术箱里，你会你是说，
เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าแค่จะลักพาตัวผู้หญิงอย่างเดียวนะครับก็ไม่จำเป็นต้องเตรียมเชือกมานะเออและถ้าหากว่าลินดี้ฆ่าผู้ช่วยนะครับที่ในอุโมงค์นะเพราะฉะนั้นเขาก็ต้องได้ยินเสียงปังอยู่แล้วครับเออแต่ว่าการที่ลินดี้นั้นไม่ได้ยินเสียงปังแสดงว่าเขาไม่ได้อยู่แถวนี้เลยครับเออเพราะว่า
当初你用来否定林尼不在场证明的线索，如今又成为了他不在场证明最好的佐证。说的漂亮！居然用这样的逻辑。
เขาได้มุดท่อนะครับแล้วไปโผล่อีกห้องห้องอื่นแล้วนะที่ไกลๆแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็เลยไม่ได้ยินอะไรนั่นเองครับเสียงดังนั้นมันอาจจะเกิดจากการที่ผู้ช่วยและหญิงสาวนะครับต่อสู้กันเองในอุโมงค์นะครับสุดท้ายก็เหลือแต่เสื้อผ้าและแจกันแตกนะครับ
那那那那你们说，如果这件事不是林尼做的，还会是谁？我懂你的意思了。如果海尔斯不是被绑架，而是消失，就
เออและเมื่อพูดถึงการแสดงคุกน้ำหายตัวของลินเน็ตเนี่ย
就像那个水箱藏身魔术一样，林尼特在我们眼前凭空消失，
จึงเป็นไปได้ว่า หญิงสาวคนนั้นนั้นอาจจะละลายและกลายเป็นน้ำนะครับโอ้นี่อยู่ดีๆนักเดินทางก็กล่าวขึ้นมาครับว่าเอ๊ะ
只留下了衣服。如果存在一种方法，能让人变成水，等等，
หรือว่าไอ้ผู้ช่วยนั้นมันรู้กลของลินนี่ครับทุกคนครับที่สามารถเสกให้คนหายตัวเป็นน้ำเหมือน
我真心希望你能意识到自己说的话有多荒唐。
我认为这属于代理人的合理诉求。
กับที่ลินนี่เสกให้ลินเน็ตหายตัวได้หรือเปล่านะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวไปตรวจสอบสัมภาระของผู้ช่วยหน่อยดีไหมนะครับเออเพราะผู้ช่วยเนี่ยมันอาจจะเสกให้ผู้หญิงหายตัวไปก็ได้นะครับแล้วก็ตัวคนร้ายเองก็คือผู้ช่วยอะไรเงี้ยนะพอไปตรวจสอบดูครับก็เจอกับหลอดที่เขียนว่าน้ำ Primordial Water นะครับเออมีบันทึกเกี่ยวกับองค์กรที่ผิดกฎหมายนะแล้วก็มีผู้สมรู้ร่วมคิดนะครับทุกคนครับ
既然现阶段案件难以证明，能够补充证据，也对审判的进程有利。请警队队员前去熟悉水箱，调查死者考维尔的随身物品。在考维尔的行李中，我们发现了几个装有液体的试管，分别贴上了标签。而在背包中的笔记本里，将这些液体称为原始开海之水。
ในบันทึกนะครับก็มีบอกว่า
原始开海。
น้ำ Primordial Water เนี่ยมันจะมีผลเฉพาะชาวฟอนเทนนะครับเออคนอื่นไม่มีผลนะครับในขณะนั้นเนี่ยนาเวียเนี่ยที่นั่งฟังอยู่ก็
笔记的内容表示，考维尔隶属于一个贩卖违禁药物的组织。
你们两个
นึกอะไรออกได้ครับ
都给我来！
大小姐，你等一下，
รีบพาคนออกไปนะทุกคนนะและทางตำรวจก็ตรวจสบเอ่อตรวจพบว่า
你的搭档怎么办？
ในกระเป๋าของ Lyney เองนะครับก็มี Primordial Water เหมือนกันนี่นะครับทำให้ตัวของ Lyney นั้นตกเป็นผู้สมรู้ร่วมคิดกับตัวผู้ช่วยนะครับ ทุกคนครับเออแต่ทันใดนั้นครับนาเวียก็กลับมานะครับ พร้อมแสดงมายากลนะครับ ให้ Lyney นั้นเสกนะครับ ให้หญิงสาวนั้นกลับมาได้เฉยเลยนะครับเออหญิงสาวนั้นก็เลยสารภาพว่าจริงๆแล้วเธออ่าเป็นชาวมอนโดนะครับ หากินด้วยการลักเล็กขโมยน้อยนะวันก่อนนั้นถูกเราและ Lyney อ่าไล่จับนะครับก็เลยตกใจนะพอต่อมาได้ยินว่ามีการแสดงของ Lyney มันสุดยอดมากเธอก็อยากดูเธอก็เลยขโมยบัตรมานะครับ แต่บังเอิญว่าโดนสุ่มเลือกให้มาเข้าร่วมการแสดงครับ เธอก็เลยแบบ เออประหม่านะครับเออพอได้ยิน Lyney แบบแซวว่าเอ้ยระวังดีๆนะไม่งั้นเดี๋ยวจะไปโผล่ที่คุกนะครับ เธอก็ยิ่งตกใจไปใหญ่นะสงสัยจะโดนจับแน่ๆครับเออแบบ
先是莫名被淋了一头
กลัวนะครับพอเข้าไปในกล่องมืดๆนะครับ
跳到地道
ดันทะลึ่งโดนสาดน้ำอีกยิ่งผวาไปใหญ่นะครับ
一束手
เออพอออกจากกล่องก็เลยได้รีบหนีครับก็มีคนมาไล่จับครับ เธอก็เลยทุบหัวหมอนั่นให้สลบไปนะครับ
只能
เดี๋ยวก็เอาหมอนั่นไปยัดไว้ในกล่องแทนเธอนะแล้วก็เปลี่ยนชุดครับเออเพื่อที่จะซ่อนอยู่ในกล่องเก็บผ้านะ
来到现场
พอได้โอกาสก็แอบออกมาซุ่มอยู่ในโรงละครครับเออจังหวะนั้นหิวก็เลยไปขโมยขนมของเนเวียกินสองชิ้นครับเออทำให้เนเวียนั้นจับได้ว่าจริงๆแล้วเอ๊ะหรือว่าขนมหายไปสองชิ้นเพราะไอ้ผู้หญิงนั้นมันแอบซ่อนอยู่ที่นี่หรือเปล่านะครับ
如果知道这件事，
อืม ต่อมาเนี่ยไอ้คุกน้ำมันก็หล่นใส่กล่องของผู้ช่วยจนตายนะครับเออเธอก็บอกเธอไม่ได้ตั้งใจนะนะครับเออโฟสลอที่รู้ตัวว่าพลาดละเออก็เลยแบบเอาไอ้ตายแล้วโอ้โหกะชิ่งเลยนะครับแต่นิวิเลตก็ดักคอไว้นะสุดท้ายโฟสลอก็เลยยอมแพ้นะครับนิวิเลตก็เลยสรุปคดีนะผู้ช่วยเป็นคนร้ายนะครับ
凭借是一定能选中自己锁定的那个少女。
ในคดีหญิงสาวที่หายตัวไปนะเขาดัดแปลงเครื่องสุ่มผู้ชมให้เลือกเป้าหมายนะครับเอา
为了在作案的同时隐藏痕迹，
Primordial Water นะครับใส่ไว้ในลูกโป่งนะครับ
威尔想搞用水箱坠物
ทำคุกน้ำให้หล่นนะครับเพื่อที่จะได้ปิดบังคราบน้ำในกล่องนะทุกคนแล้วก็
来隐藏少女溶解后身消失。于是他在水箱的吊瓶上做了手脚。
หญิงสาวดันไม่ใช่ชาวฟอนเทนนะเลยไม่ละลายนะครับเออแถมยังมีฝีมือนะครับอัดเขาจนสลบได้สุดท้ายเขาก็เลยกลายเป็นเหยื่อเสียเองนะครับตาช่างก็เลยตัดสินให้
但这起案件已经可以交由密室裁定书机做出最终的定夺了。
Lyney เป็นผู้ชนะนะครับนิวเลตจึงถามเจ้าหน้าที่ที่เบิกหลักฐานมาว่าในเมื่อความจริงเป็นแบบนี้ทำไมถึงพบน้ำในกระเป๋าของ Lyney ได้ฮะ Lyney นั้นเป็นผู้บริสุทธิ์เห็นไหมตาช่างก็ตัดสินว่าเขาบริสุทธิ์เนี่ยหรือว่าจริงๆแล้วเขาคือผู้สมรู้ร่วมคิดฮะเจ้าหน้าที่นะครับเจ้าหน้าที่แบบตกใจก็เลยสารภาพครับเขาบอกว่าเขาก็ให้โดนเจ้านายเนี่ยสั่งให้โยนความผิดให้พวกฟาตุยเป็นแพะในคดีหญิงสาวที่หายตัวไปครับเจ้านายของเขานั้นใช้ Primordial Water นะครับเออแบบเจือจางนั้นเอามาผสมอาอาหารนะครับแล้วก็ทำเป็นยาเสพติดขายนะแต่ในขณะเดียวกันนะครับที่เขากำลังจะบอกชื่อเจ้านายนะเจ้าหน้าที่คนนั้นก็ละลายกลายเป็นน้ำไปเลยนะครับโอ้โห หลังจากตรวจสอบนะครับก็ไม่พบเบาะแสอะไรอีกเลยนะสุดท้ายทุกคนก็เลยถูกปล่อยออกมานะครับลินดี้ก็เลยได้เล่าให้ฟังนะครับว่าตอนเด็กๆเนี่ยพ่อแม่เขาตายครับเขาก็เลยได้อยู่แค่ข้างถนนนะนะเขาเห็นนักมายากลคนหนึ่งครับแสดงกลอยู่นะครับเออเขาก็เลยแอบดูทุกวันทุกวันจนรู้ทริคนะครับทุกคนครับ
我只是以林尼这个个体在与你对话。我身在愚人众的中，我曾经观察路边卖艺的一位魔术师前辈，一看就是好品质。终于琢磨出了那些天花乱坠的手法。我带着妹妹走了好几条街，
เขาก็เลยหาถนนที่มีคนเดินผ่านเยอะๆนะครับแล้วก็มาแสดงมายากลเลี้ยงชีพนะครับต่อมาเนี่ยก็มีขุนนางคนหนึ่งครับชอบการแสดงนั้นมากเลยนะครับเขาก็เลยรับพวก
终于找到一处热闹的街口，开始试着表演起魔术。想不到我们的表演很受欢迎，吃饭的问题再次开解，好像命运又站在了我的那边，
ลินนี่ลินเน็ตนะครับไปเลี้ยงนะขุนนางก็พาลินนี่ได้ไปแสดงตามงานเลี้ยงต่างๆเพื่อสร้างชื่อเสียงให้กับตัวเองนะแต่ว่าวันหนึ่งเขาก็เอาลินเน็ตไปขายทุกคนเออลินนี่ก็พยายามตามหาน้องก็พยายามไปช่วยนะครับแต่ว่าพอเข้ามาถึงสิ่งที่เขาเห็นก็คือคราบเลือดนะครับแล้วเขาก็เห็นร่างของอเล็กจิโน่ยืนตระหง่านอยู่ในเงามืดนะเธอช่วยลินเน็ตเอาไว้ได้ทันนะครับและยังพบเด็กสาวอื่นๆอีกมากมายในห้องใต้ดินนะนะอเล็กจิโน่ก็
从此便开始过去那些痛苦的日子。可是我逐渐发现，自发上有位大人物看上了我，我就当做把人送出去了。反正我换个地方也照样能变魔术的。可当我越过围墙，绕开监狱，最后终于在一个地上的血迹，以及皮恩大人在黑暗中的身影。大人
จัดการเจ้าขุนนางพ่อเลี้ยงของลินนี่นะครับเออแล้วก็คืนอิสรภาพให้กับลินนี่นะครับอเล็กจิโน่นั้นก็ตกลงกับซาริซาไว้ว่าถ้าหากว่าเขาสามารถได้โนซิตมาเนี่ยเธอจะใช้โนซิตนั้นทำลายคำพยากรณ์และช่วยเหลือชาวฟอนเทนนะครับเออแต่จริงๆแล้วเนี่ยทุกคนในบ้านเลี้ยงเด็กกำพร้านะครับเออรวมทั้งตัวของอเล็กจิโน่เองเนี่ยเขาก็เป็นชาวฟอนเทนเหมือนกันเนอะนะทำให้ลินนี่กับลินเน็ตนั้นก็เลยเข้าร่วมฟาตุยนั่นเองนะครับเพราะว่าเขาก็ต้องการที่จะทำลายคำทำนายนี้เหมือนกันนะนะ
已经将那个家伙解决掉了吗？嗯，他在林尼特收到任何器官之前便解救了他。这些我来到地下室的好几个年，我都是没有父母的。皮恩大人或许看到了我的某些潜质，便向我发出了邀请。由于我们另外一片，贵族之家欢迎你，这里永远不会背叛你，在这里也永远不会容许背叛。刚刚被贵族背叛的我，一时间也难以相信他。